สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมตั้มกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมจ็ o ดออฟจั s ติกนะครับวันนี้ผมก็จะพามาเข้าสำนักนะครับเป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากครับผมสำนักนี้ก็มีชื่อว่าสำนักไรกิเลสนะครับผมสำนักนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นสำนักที่เด่นในเรื่องของ PVP ด้วยนะ,ะสำนักนี้เนาะวิธีการเข้าสำนักก็เดี๋ยวพาไปเลยเนาะ เราต้องไปเข้ารวมสานังนะครับก่อ,อนอื่นมาที่เมืองนี้นะครับเมืองที่ชื่อว่าเปี่ยนจิงเนาะจากนั้นก็พิมพ์พิกัดตามนี้ได้เลยนะครับพิกัดหนึ่งพันหกสิบเนะครับแล้วก็แปดเจ็ดแปดนะครับผมจากนั้นก็กดตามไปเลยแต่มันวิ่งไปครับผมอ่าแยวมันจะวิ่งไปเองเนาะวิ่งไปแล้ว วิ่งมาแล้วก็มาเจอกับคนที่ชื่อว่าหลงทางเนาะคนหลงทางจากนั้นเราก็กดสนทนา,าให้รางวัลไปสะหน่อยไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับรผชนภัยเราก็เริ่มไปที่เรียบร้อยจากนั้นเราก็ทําตามเควสนี้ได้เลยเนาะไปล่มไปห,หาล่มกัน อ่ะเราก็กดต่อนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับกดตามเคว็ไปเลย โอเคครับหลังจากที่เราวิ่งตามจุดหมายมาก็มาถึงตรงนี้จากนั้นเราก็กดเควสต่อนะครับอ่ะดูเควสต์เขาให้ทาอะไรเราก็กดหยิบขึ้นมานะครับอ่ะกดหยิบตรงนี้ขึ้นมาเอาอ่ะกดหยิบเนาะจากนั้นก็เดินเควสต่อเดินไปตรงนี้นะครับอ่ะเราจะไปแย่งล่มเขาเอไม่ใช่ให <c oughs> ้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชาย ชายล้มแดงเออเขาเขียนว่าชายล้มแดงอ๋อเราต้องตีกับเขานี่วะเอาใส่กันแล้วชายล้มแดงเราต้องตีกับชายล้มแดงนะครับผมตีเสร็จเราก็จะได้ล้มสีแดงมาใช่ไหมไปต่อนะครับเดินต่อเลย เดินเคเวสต,ต่อเรื่อยๆนะครับกดตรวจสอบอ่าสำเร็จจากนั้นเราก็กดเคเวสต,ต่อเลยเนละ้วมันพาไปเนาะโอไกลอยู่นะถ้าในไกลๆผมก็จะทำการอ่าข้ามข้ามฉากไปเลยโอเคเนาะ หลังจากที่เราข้ามเควตมาก็จะตามมาถึงจุดนี้นะครับผมผมก็ทำการเดินเควตต่อนะกดดื่มน้ำนะครับกดดื่มน้ำรึ๊บเมาเมาแล้วจากนั้นเราก็จะเจอชายร่มแดงเนาะชายร่มแดงเราก็กดพูดคุยกันสะหน่อยนะครับ เข้าร่วมสำนักไ like, ลท์กิเลสเลยนะครับผมตาเรียบร้อยจนภัยสำเร็จแล้วหลังจากที่เราเข้ามาในเควสนะครับผมเราก็ทำการ กดค้นหานะครับจากนั้นเราก็พูดคุยกับคนนี้นะครับพูดคุยเสร็จนะมันก็จะขึ้นเนี่ยบทสนทนาขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนาะก็คือให้เรา,พ,าพูดคําว่าท่านทั้งหลายข้าขอคาราซึ่งมันรู้สึกว่ามันจะพูดไม่ได้ใช่ไหมเราเล่นในคอมมันก็พูดไม่ได้ด้วยเราก็กดกลับออกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งน,นะเราไม่สามารถจะพิมพ์เป,ป็นภาษาไทยอะไรได้เลยเราต้อง อาจจะเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับผมซึ่งมันยังไม่รองรับภาษาเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาจีนก่อนเนาะไปที่ตั้งค่านะครับผมอไปที่ตั้งค่าจากนั้นเราก็ไปที่ภาษาเนาะภาษาของเครื่องอยู่ที่ไหนเนาะเนี่ยภาษาเราก็เลือกเป็นภาษาเนาะภาษาจีนนะครับภาษาจีนน่าจะเป็นอันที่สองเนาะภาษาจีนนะเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้วเราก็พิมพ์ภาษาลงไปได้เลยนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนภาษาแล้วนะครับจะเรามาเข้าเควสกันนะครับผมเข้าเควสไปจะเราไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆเนาะกดพูดฟรยกันไปซึ่งภาษาจีนผมก็อ่านไม่ออกเลยพิมพ์ว่าอะไรเนาะ,ะไปเรื่อยๆนะครับกดอันแรกนะจากนั้นเราก็กดพูดแต่ว่าเรา,เราไม่ต้องพูดเราก็กดออกไปจากนั้นเรามาพิมพ์หน้าโลกเนาะพิมพ์หน้าโลก อันที่2แล้วนะลูกพิมพ์เป็นภาษาจีนนะครับผมเป็นภาษาจีนเดี๋ยวผมจะเอาคําพูดภาษาจีนนะครับคาพูดภาษาจีนเนี่ยไว้ให้เนาะไว้ให้ในใต้คลิปแล้วกันเนาะใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากเข้าสัามัาที่เนาะวันก็จะมีคําพูดที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงเนาะอันนี้ตัวผู้หญิงผมก็จะใช้คําพูดที่เป็นตัวผู้หญิงและกันเนาะก็คือคําพูดผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันจะลงท้ายไม่เหมือนกันนะครับมันอาจจะลงท้ายไม่เหมือนกันเนาะ ผมไปพิมพ์เป็นภาษาจีนไปละกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครั้งแรกอ่ะผ่านครั้งแรกผ่านผ่านเรียบร้อยแล้วมันตอบรับแล้วแล้วก็อันต่อไปอันต่อไปให้เราพิมพ์คำพูดใหม่อคำพูดที่สองนะคำพูดที่สองเนาะที่สองผมก็จะพิมพ์เข้าไปเนาะ ประมาณนี้คำพูดที่2นะปึ๊บกดพิมพ์เข้าไปถ้ามันผ่านมันจะขึ้นถามมาอีกรอบนึ่ะกดพิมพ์เข้าไปถ้ามันได้มันก็จะขึ้นเป็นอ่ะนี่แบบนี้ได้คำพูดที่2ก็ผ่านไปแล้วต่อไปเป็นคำพูดที่3นะครับเป็นคำพูดที่3เนาะก็คือคำพูดนี้เดี๋ยวผมก็จะกดออกไปแล้วก็พิมพ์ในเนาะพิมพ์ในแชัลูกเหมือนเดิม ในคำพูดที่3มถ้าหากมันผ่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้คือคําพูดของผู้หญิงนะครับผมส่วนคําพูดผู้ชายก็เดี๋ยวผมเอาไว้ในใต้คลิปกันนะไปเรื่อยๆโอเคผ่านจากนั้นเราก็เดินเคเวสตต่อได้เลยนะครับผมผมก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกับเป็นเหมือนเดิมแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจกันเนาะไปที่ตังค่าเนาะแล้วก็เลือกภาษาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมแล,มแล้วกันประมาณนี้เรากลับมาที่ภาษาไทยเนาะ โอเคผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยกลับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็เดินไปต่อด้านบนเลยนะครับเดินไปต่อเลยสำนักนี้เป็นสำนักที่แบบเขายากมากนะครับเขายากมากแล้วก็เป็นสำนักที่แบบโหหลายอย่างมากเนาะทั้งสลับเป็นภาษานั้นภาษาที่มีคำพูดอีกเป็นสำนักที่แบบปวดหัวโอเคเราเดินไปต่อเนาะเป็นสำนักอ่าเขาเรียกว่าหญิงแกล่งสำนัก สำนักที่เป็นสาวสองเลยกับเนานะ <laughs> ใช่ไหมสำเนีกา <laughs> เดินไปเรื่อยๆนะครับเวดก็อยู่ไม่ไกลเนาะครับผมอ่าเดินไปเนาะ I I วิ่งมาวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมอ่า <laughs> ก็เดินไปชมวิวไปแล้วกันเนาะ,ะ,ะก็ช่วงนี้ก็ใครที่ดูก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันด้วยในคลิปตัดถัดไปเนาะผมก็จะมาทำคลิปหาเรื่อยๆละกันนะครับโอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้จากนั้นก็วิลวงศพหรือเปล่าเข้าไปในลุงเหรออ่ะเข้าไปในลรงนะครับผมโดดเข้าไปเลยครับอ่าแล้วก็เอ็นตัวโอโหนอนเราต้องนอนลงไปในลงง เราไปในลุงจากนั้นก็มาบ้าไปตรงนี้แล้วเราก็กดที่ไปด้านบนนะครับแล้วมันก็จะวิ่งตามนะครับผม <c oughs> เราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะเจอนะครับผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิงเท่าไหร่เนาะผู้หญิงผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิงเท่าไหร่ก็ <c oughs> เป็นผู้ชายที่อยู่ในในชุด <c oughs> ชุดผู้หญิงแล้วกันเนาะอ่ะแล้วเราก็ให้นี่เนาะชี้ล่มเนาะให้ชี้ลุมเนะาะกับเขาเนาะจากนั้นก็ กดให้ฉะนั้นก็กดไปต่อเนาะโอ้โห oh. oh. แล้วก็กดไปต่อนะครับเดินตามเฟสไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอุ๊ยใครวะเนี่ยโอ้ oh. นี่คือท่านแม่ <c oughs> ไม่ใช่หน้าตาเหมือนมากเลยนะแต่ไม่น่าใช่ผู้ชายแต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิง <c oughs> นะอะ uh. ต่อแล้วกันเนาะเหมือนเราจะต้องมาเอารูปแดงนะครับผมหารูปแดงจาก นี้เนาะเราต้องมีร่มแดงก่อนจนะนะได้ร่มแดงเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เข้าสำนักละกดเอาร่มไปโอ้มาแล้วเรียบร้อยอาจากนั้นเราก็ทําการใช้สกิลร่มดูดพลังผททธาน์ซึ่งเราได้จากร่มแดงเมื่อกี้นะก่อนอื่นเราต้องไปเรียนรู้วิชาก่อนเนาะไปที่กระเป๋านะครับมันน่าจะอยู่ในนี้อเนี่ยกดใช้เรียนรู้สกิล นะครับผมฟื้โอเคเราก็จะได้สกิลมาไปที่เรียบร้อยนะครับอ่ะจากนั้นเราก็จะเอาสกิลมาใช้งานเนาะสกิลน่าจะอยู่ในสัมนักมั้งนะนะอยู่ไหนไหนหน้าอยู่ไหนไหนหน้าอ่ะนี่อยู่ในน,นี้เนาะความสนใจกอหลากมาใส่ไปใส่ไหนนออก็คือไปหาใครสักคนนะไปหาใครสักคนเนาะเราจะต้องดูดพลังเนาะ ยิงหาคนที่ต้องการดูดพลังก็เป็นผู้ชายแล้วกันเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางได้เลยเคลื่อนปริมาผู้ชายซะหน่อยผู้ชายซะหน่อยดูดพลังชีพกขนหน่อย,อยไนนะไปที่เมืองแล้วกันน่าจะอยู่แถวนี้มีเยอะนะน่าจะอยู่ในน่นาจะมีเยอะแหละนี่สักคนที่เป็นผู้ชาย่าะผจญภัยมาเนี่ย ก็คือมาแถวนี้แหละนะจนไปก็จะเริ่มขึ้นผู้ชายใครที่เป็นผู้ชายบ้างแล้วเราก็วิ่งหาผู้ชายแล้วกันผู้ชายผู้ชายผู้ชายอยู่ไหนเอผู้ชายต้องมีสักคนหน้าเป็นผู้ชายนะ เีอเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยไปไหนแล้วนะนี่ก้อนมันยนี่ก้อนอ๋อ้ผู้ชายนั้นไปไหนวะมันไปไวจังวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่เจอแล้วเจอแล้วอ่านี่ผ ah. ูะะ after, ้ชายนี่เนาะเราก็กดใช้สกิล <Paulo> <c oughs> ไปจึ๊อ เออไม่ชิวปวิ่งตามวิ่งตามว่งตา,ตาอ่าเห็นนะกดไปยืมดูเรียบร้อยหนึ่งคนแล้วเออไม่ถึงไม่ถึงทาไมทาไหมหาผู้ชายก่อนเจอแล้วอ่าดูดูซับพลังแล้วแล้วดูด่ดูดดสมิหนึ่งคน าหาต่อหาต่อหาผู้ชายอีกผู้ชาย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 หา,าผู้ชายอีกเราต้องมีสักคนตรงนี้ได้ปะ่ะดูจีบเรียบร้อย 2 2> นี่ได้ไหมคนนี้ได้ไหมนไปแบบนี้ได้นะเนี่ยดูติสนี่เรียบร้อยไม่ได้วะอันนี้ไม่ได้ทอาใมทเอาใม,เอา,มเอาคนนี้ได้ไหมไม่ได้เห็แบบนเด็กวิ่งไปดูแล้วเผู้ชายนี้นี่ดูตีเรียบร้อยครับครบสามครัครคร้งนะเนะเาะแล้วก็ดูดผู้ชายสามครั้งจากนั้นเราก็ ไปเลยจุดต่อไปเวตนี้ไปเวตต่อไปนะครับไปต่อ,อ,อแล้วก็ไปเวตนี้ต่อเลยเดินเวตต่อได้เลยอ่าฟ๊บเราก็เอาอันนี้ให้เนาะเรียบร้อย เรียบร้อยครับเข้าสำนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาดเนานะเราก็ขึ้นมาแบบนี้เราก็ได้เข้าสำนักเรียบร้อยจากนั้นเราก็ริ่มเรียนวิชากดนี่เนาะเรียนวิชานี่เนาะผูอ่าเรียนวิชาโอเคเรียนวิชาเสร็จวิชามันจะไปอยู่ใน ส่วนสกิลของเราเนาะวิชาก็มาแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับสําหรับใครที่เข้าสํานักแล้วเนาะนี่เลยนะขึ้นแบบนี้เลยเข้าสําเร็จเรียบร้อยสํานักไรกิเลสเนาะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสําหรับสํานักนี้ก็โหวุ่นวายมากนะครับในการเข้าสํานักนี้โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสําหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสําหรับคลิปนี้บายบายครับ